เมนูวันนี้นะคะก็คือยำเสือร้องไห้นะคะ เป็นใครชอบเป็นเมนูแบบนี้บ้างคะ เราก็นำเสือร้องไห้ไปย่างเราก็นำมายำนะคะ เป็นเป็นเนื้อที่มีมันแทรกนะคะ ใครชอบทานบ้างคะ หั่นบางๆก็จะไม่เหนียวค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะทำเป็นเมนู เหมือนเป็นยำเสือร้องไห้นะคะ นี่ก็คือเสือร้องไห้ย่างนะคะ ตอนนี้เราก็เอามาหั่นซอยเป็นชิ้นบางๆแล้วนะคะ เราก็เตรียมเครื่องนะคะ ก็จะมีหอมแดงซอยพริกขี้หนูซอย แล้วก็ต้นหอมผักชีมะนาวนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำที่เราจะทำยำนะคะ ก็จะมีน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ มีชูรส แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ รวมทั้งพริกป่นนะคะ อันนี้มะนาว ใส่ไปสองขีด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูยำเสือร้องไห้นะคะ